หลังจากที่ทศกัณฐ์นะคะเห็นสภาพของกุมภกรรณเนี่ยที่เดินเข้าเมืองมาด้วยสภาพที่เลือดโทรมกายไปหมดเลย ก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมเข้ามาแบบสภาพอย่างนี้ล่ะสงสารน้องชายมากๆเลย แต่ว่ากุมภกรรณเนี่ยก็ยังยืนหยัดนะคะ ที่จะสู้รบกับพระรามต่อไป แล้วกุมภกรรณเนี่ยก็ขึ้นไปเอาหอกโมคศักดิ์นะคะ ที่สวรรค์ชั้นพรหมที่ฝากไว้กับท้าวอัชฎาพรหมนะคะ ลงมา สวัสดีค่ะทุกคนพี่เดียนะคะก็มาพบกันในรามเกียรติ์ EP ที่ 20 แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกันในตอนของศึกกุมภกรรณนั่นเองนะคะ ซึ่งกุมภกรรณนั้นจะเป็นใครก็ไปติดตามกันได้เลยค่ะ หลังจากที่ทศกัณฐ์นะคะ รู้ว่ามายราพนั้นได้ถูกกองทัพของพระรามฆ่าตายแล้วนะคะ ทศกัณฐ์เนี่ยก็เลยจัดการให้กุมภกรรณนะคะ ซึ่งเป็นน้องชายเนี่ยไปออกรบกับพระรามนะคะ ให้กำจัดให้สูญสิ้นไปเลยนะคะ แต่ว่าความที่กุมภกรรณนั้นเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมในตัวสูงพอสมควรก็คือเป็นคนดีนั่นแหละนะคะ ก็เลยบอกว่าเหตุเนี่ยมันเกิดเพราะทศกัณฐ์ไปเอานางสีดามา ก็เลยบอกให้ทศกัณฐ์เนี่ยนำนางสีดาไปคืนให้พระราม แต่ทศกัณฐ์เนี่ยก็ไม่พอใจนะคะ ก็เลยบอกว่า ตัวเองเนี่ยเป็นถึงเผ่าพงยักษ์ แล้วทีนี้จะให้ไปอ่อนข้อให้กับมนุษย์ได้ยังไง แถมที่สำคัญเนี่ยดูสิญาติพี่น้องของเธอเนี่ยโดนฆ่าตายไปแล้วนะ เธอจะยอมเหรอ สุดท้ายนะคะ กุมภกรรณก็เลยจำใจต้องมาออกรบกับพระรามนะคะ ทีนี้พิเภกก็เลยจับยามสามตาดู พบว่าเป็นกุมภกรรณที่จะมาออกรบเป็นบุคคลต่อไป ก็เลยบอกพระรามว่าขอให้ไว้ชีวิตกุมภกรรณเพราะว่าพี่ชายผู้เนี้ยเป็นคนที่รักษาสัตว์นะคะ ไม่ยอมเสียสัตว์เสียชีพได้แต่ไม่เสียสัตว์นั่นเอง ทีนี้พระรามก็เลยให้พิเภกเนี่ยออกไปพูดคุยกับกุมภกรรณนะคะ พิเภกก็จำใจเดินไปหน้ารถศึกแล้วก้มกราบนะคะ แต่ว่ากุมภกรรณเนี่ยก็ด่ากลับมาว่าเป็นคนอกตัญญูบอกกลลวงให้เขาฆ่าพี่น้องของตนเองตายไปหมดเลย ก็เลยไล่พิเภกเข้ามานะคะ พิเภกก็เลยไปบอกพระรามว่า ให้สุครีพเนี่ยออกไปสู้รบกับกุมภกรรณแล้วก็นำทหารไปสู้รบกัน และทีนี้พอกุมภกรรณนะคะ มองเห็นสุครีพก็รู้ว่าสุครีพเนี่ยมีพลังเยอะก็เลยแบบคิดจะกำจัดกำลังศัตรูนะคะ ก็เลยบอกกับสุครีพว่า เนี่ยไม่เหมาะสำหรับมาเป็นคู่ต่อสู้ของฉันหรอกเพราะว่าดูสิเธอเป็นลิงนะมีกำลังน้อยด้วยสุครีพนะคะ โดนหยามอย่างนั้นก็เลยแบบ แล้วเธอจะให้ทำยังไงฉันมีฤทธิ์เยอะกว่าเธอนะ ก็เลยแบบ กุมภกรรณนะคะ ก็เลยให้สุครีพเนี่ยพิสูจน์ตัวเองด้วยการที่ให้สุครีพไปถอนต้นรังยักษ์นะคะ หลายร้อยคนโอบที่อุดรทวีปนะคะ ก็คืออยู่ไกลมากๆเลยสุครีพนะคะ ด้วยความที่อยากพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นว่าตัวเองเนี่ยก็มีพละกำลังยิ่งใหญ่เหมือนกัน ก็เลยรีบรุดเหาะไปถอนต้นรังยักษ์นั้นมาให้ดูนะคะ แล้วก็ทำท่าเยาะเย้ย แล้วทีนี้นะคะ พอกุมภกรรณเห็นว่าสุครีพเนี่ยหลงกลลวงของตนเองแล้ว เพราะว่าสุครีพไปถอนกลับมาก็แบบเหนื่อยหอบมาก กุมภกรรณก็เลยได้ทีนะคะ ยกต้นรังนั้นนำฟาดตรงที่ ไหล่ของสุครีพนะคะฟาดลงตัวสุครีพเลยแล้วจากนั้นก็จับสุครีพหนีบใส่รักแร้ค่ะแล้วก็กลับไปที่กรุงลงกานะคะและทีนี้ทหารลิงเนี่ยก็แตกตื่นกันยกใหญ่นะคะแล้วก็กลับมาบอกพระรามว่าสุครีพโดนจับตัวไปแล้วก็พระรามเนี่ยก็เลยให้หนุมานนะคะเป็นคนไปช่วยสุครีพมาหนุมานก็รีบเหาะไปนะคะพอดีกับการที่กุมภกรรณเนี่ยยังไม่ทันได้เข้าไปในกรุงลงกานะคะอยู่ตรงประตูเมืองพอดีเลยหนุมานก็เหาะไปแล้วก็กัดเข้าที่กุมภกรรณนะคะกุมภกรรณเจ็บก็เลยปล่อยสุครีพออกมาแล้วทั้งสองพญาลิงนะคะก็ช่วยกัน สู้กับกุมภกรรณนะคะรุมกัดรุมถีบกันยกใหญ่เลยนะคะกุมภกรรณไม่สามารถต้านทานฤทธิ์ทั้งสองลิงนั้นได้นะคะก็เลยรีบกลับเข้ากรุงลงกาอย่างเร็วไว หลังจากที่ทศกัณฐ์นะคะเห็นสภาพของกุมภกรรณเนี่ยที่เดินเข้าเมืองมาด้วยสภาพที่เลือดโทรมกายไปหมดเลยก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมเข้ามาแบบสภาพอย่างนี้ล่ะสงสารน้องชายมากๆเลยแต่ว่ากุมภกรรณเนี่ยก็ยังยืนหยัดนะคะที่จะสู้รบกับพระรามต่อไปแล้วกุมภกรรณเนี่ยก็ขึ้นไปเอาหอกโมคศักดิ์นะคะที่สวรรค์ชั้นพรหมที่ฝากไว้กับท้าวอัชดาพรหมนะคะลงมาแต่ว่าหอกนั้นนะคะเกิด เหตุการณ์ที่ไม่ปกติก็คือว่าหอกนั้นได้ขึ้นสนิมทั้งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะคะแต่ว่าทีนี้กุมภกรรณก็เลยจัดการตั้งพิธีรับหอกโมคศักดิ์นะคะและทีนี้พิเภกเนี่ยก็สามารถ จับยามสันตาอีกแล้วจับยามแล้วพบว่ากุมภกรรณกำลังทำพิธีรับหอกโมคศักดิ์ซึ่งถ้าหอกนี้รับแล้วคมทั้ง4ด้านก็จะไม่มีใครที่สามารถต้านทานฤทธิ์ได้ แล้วทีนี้พิเภกนะคะก็บอกวิธีที่จะทำให้กุมภกรรณเนี่ยไม่สามารถรับหอกได้ก็คือกุมภกรรณเนี่ยเป็นคนที่ออกไปแนวสะอาดคลีนคลีนคลีนนิดนึงก็คือไม่ชอบอะไรที่มันแบบน่ารังเกียจของเน่าของเหม็นอย่างเงี้ยเห็นแล้วจะอาเจียนนะคะ ทีนี้พระรามก็เลยให้องคตกับหนุมานเนี่ยไปทำลายพิธีโดยหนุมานนะคะก็แปลงเป็นหมาเน่าที่มีหนอนแต่ยุบยับส่วนองคตก็แปลงเป็นอีกาแล้วก็ตามจิกหมาเน่าจากนั้นก็ลอยไปเรื่อยๆนะคะตรงจนไปจนถึง บริเวณพิธีของกุมภกรรณและทีนี้กุมภกรรณเนี่ยก็ได้กลิ่นเหม็นแปลกๆเนาะก็แบบอีกลิ่นอะไรอะ่ะก็เลยลืมตาขึ้นมานะคะลืมตาขึ้นมาแล้วพบว่ามีซากหมาเน่ากับอีกาเนี่ยอยู่ข้างๆตนเองแล้วเหม็นมากๆเลยก็เลยอาเจียนนะคะทำให้ไม่สามารถทำพิธีต่อไปได้ และทีนี้ทศกัณฐ์ก็เลย นั่งคิดดูไต่ตรองดูก็พบว่าแม่น้ำนี้เป็นแม่น้ำที่สะอาดไม่เคยมีซากหมาเน่าหรืออะไรมาก่อนเลยก็เลยคิดว่าจะต้องเป็นกลลวงของพระรามที่พิเภกบอกแน่ๆเลยสุดท้ายแล้วกุมภกรรณก็เลยได้แต่ช้ำใจว่าพรุ่งนี้หอกนี้จะต้องฆ่าทั้งสองคนนั้นให้ได้พอเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะกุมภกรรณก็ ออกเดินทางนะคะพาทัพยักษ์ไปสู้รบกับทัพลิงโดยมีพระ ลักษณ์นะคะเป็นแม่ทัพนะคะยืนตระหง่านอยู่บนรถศึกเลยนะคะแล้วก็เข้าต่อสู้กัน โดยที่มีตรีพามฤทธิกาสูรภัททกาวีสุร ซึ่งเป็นขุนศึกยักษ์นะคะทั้ง3ก็คือเป็นหัวหน้าที่รองลงมาจากกุมภกรรณอีกนิดนึงเนี่ยเป็นคำแบบที่ขั้นต่ำกว่ากันนะคะเป็นแบบเข้าไปต่อสู้กันนะคะขุนศึกยักษ์แล้วก็ฝ่ายขุนศึกลิงเนี่ยก็คือสุรเสนสุรการและก็นิลขันธ์นะคะเป็นผู้ที่เข้าต่อสู้กันทั้ง3คนเนี่ยนะคะก็เข้าต่อสู้กันอย่างห้ำหันเลยทีเดียวนะคะและทีนี้กุมภกรรณเนี่ยก็ขับรถศึกนะคะไปทั่วทั้งกองทัพของพระรามเลยนะคะท่านใดที่ รถศึกขับผ่านนะคะแล้วตรงรถศึกนั้นก็จะมีหอกโมคศักดิ์ใช่ไหมพอขับผ่านนะคะกองทัพลิงเนี่ยก็ตายกลาดเกลื่อนเลยนะคะจนสุดท้ายเนี่ยก็โดนพระลักษณ์เนี่ยแผลงศรไปนะคะทำลายรถศึกกุมภกรรณก็เลยตกลงไปหมอบอยู่ที่พื้นและทีนี้กุมภกรรณก็วิ่งขึ้นมาที่รถศึกของพระลักษณ์นะคะแต่พระลักษณ์ก็ตีด้วยคันศรจนกุมภกรรณเนี่ยตกลงไปนะคะทีนี้พระลักษณ์ก็เลยตามไปตีอีกรอบนึงรอบที่สอง ทีนี้กุมภกรรณก็เลยแอบถอยออกมาแล้วก็ร่ายเวทให้ตัวเองเนี่ยหายเจ็บปวดนะคะแล้วก็เข้าไปใหม่โดยถือหอกโมคศักดิ์ไปด้วยทีนี้พอเห็นแล้วว่าพระลักษณ์เนี่ยอยู่บนรถแน่ๆก็ เขวี้ยงนะคะขว้างหอกโมคศักดิ์เนี่ยไปปักที่อกของพระลักษณ์นะคะพระลักษณ์ก็หล่นจากรถดังตุ้มนะคะทันใดนั้นกองทัพ ทั้งสองก็หยุดนิ่ง ด้วยความที่ตกใจนะคะกองทัพลิงก็รีบห้อมล้อมกันเข้ามานะคะป้องกันไม่ให้พระลักษณ์โดนทำร้ายอีกรอบและประจวบเหมาะพอดีนะคะซึ่งตอนนั้นมันเป็นเวลาที่พระอาทิตย์เนี่ยจะตกดินแล้วซึ่งตามธรรมเนียมของการรบเนี่ยก็คือว่าพอพระอาทิตย์ตกดินก็ให้แยกย้ายกันใหม่แยกย้ายกันไปค่อยมารบกันใหม่ในวันรุ่งขึ้นนะคะ ทีนี้พอพระรามทราบข่าวเนี่ยก็รีบมาที่กองทัพนะคะมายังที่สนามรบ แล้วก็พบว่าพระลักษณ์เนี่ยก็นอนแน่นิ่งไปเลยนะคะร้องไห้จะตายตามน้องไปแต่พอพิเภกตรวจดูแล้วก็พบว่าพระลักษณ์เนี่ยยังไม่ได้สิ้นใจเพียงแค่โดนหอกเฉยๆก็เลยแบบสลบไปอย่างเงี้ยนะคะก็เลยให้ ทหารลิงเนี่ยนะคะคนนึงไปหายามาที่เขาสัพยานะคะเขาสัพยาก็คือต้องใช้ยา2อย่างนะคะคือสังกรณีกับตรีชวานะคะตรีชวาแล้วก็ใช้น้ำเนี่ยจาก แม่น้ำปัญจมหานาทีนะคะที่เป็นแม่น้ำทั้ง5ของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมาผสมบทใส่กันนะคะแล้วก็มาทาที่หอกมันก็จะหายแต่ว่าต้องทำก่อนวันรุ่งขึ้นเพราะว่าถ้าสมมุติแสงแดดมาโดนที่ปลายหอกเนี่ยก็คือพระลักษณ์จะสิ้นใจเลยนะคะทีนี้หนุมานก็เลยอาสาไปหนุมานนะคะก็ขึ้นไปที่รถพระอาทิตย์ก่อนแล้วก็บอกว่า ให้หยุดเดินก่อนได้ไหมหยุดเคลื่อนก่อนได้ไหมเดี๋ยวมันจะเช้าก่อนจะไม่ทันพระอาทิตย์ก็เลยบอกว่า มันไม่สามารถหยุดเคลื่อนได้อะแต่ว่าจะหลบเข้ากลีบเมฆให้ให้รีบๆทำการแล้วกันทีนี้หนุมานนะคะก็รีบไปเก็บยาทั้งหมดมานะคะแล้วก็ให้ชมพูพาเนี่ยเป็นคนบดนะคะและทีนี้พอบดก็เอามาทาที่อกนะคะทันใดนั้นหอกโมกศักดิ์ก็ออกไปนะคะแล้วพระลักษณ์ก็ฟื้นขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งค่ะ เมื่อฝ่ายยักษ์รู้ว่าพระลักษณ์เนี่ยยังไม่ตายนะคะก็รู้สึกประหลาดใจมากสุดท้ายแล้วภาพของพิเภกก็โผล่ขึ้นมา และได้รับรู้ว่าสาเหตุที่พายยักษ์เนี่ยพ่ายแพ้แล้วพ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะเป็นเพราะใครก็เป็นเพราะพิเภกนั่นแหละนะคะทีนี้กุมภกรรณก็เลยคิดวิธีจะกำจัดศัตรูอีกวิธีหนึ่งขึ้นมาก็คือการไปทำพิธีทดน้ำนั่นเองเพื่อให้น้ำเนี่ยไม่ไหลไปยังเขามรกตซึ่งเป็นที่ตั้งของศัตรูนะคะก็เลยบอกทศกัณฐ์ว่าจะไปทำพิธีทดน้ำนะอย่าบอกใครนะปิดเป็นความลับแล้วก็ให้นางกำนันนะคะนางสนมชื่อนางคันธมารีแล้วก็นางกำนันอีก4นางเนี่ยรวมเป็น5นางนะคะเก็บดอกไม้ไปถวายทุก7วัน7คืนนะคะซึ่งเป็นเวลาที่ตนเนี่ยจะไปทำพิธีแล้วทีนี้นะคะทันใดนั้นนะคะ เหล่าทหารลิงก็เห็นว่าอ้าวน้ำหายไปหมดเลยแห้งขอดไปทันทีเลยก็เลยนำเรื่องเนี่ยมาแจ้งแก่พระรามพิเภกก็เลยทูลพระรามว่ากุมภกรรณไปทำพิธีทดน้ำที่ต้นแม่น้ำทำให้กองทัพของเราเนี่ยไม่มีน้ำใช้น้ำดื่มน้ำกินน้ำอะไรต่างๆนานา พระรามนะคะก็เลยให้หนุมานเนี่ยไปจัดการทำลายพิธีนั้นซะ หนุมานนะคะก็เลย เหาะมายังต้นน้ำนะคะแล้วก็พบว่าเหล่านางกำนันทั้ง5นางนั้นกำลังเก็บดอกไม้นะคะกำลังจะไปที่ตรงทำพิธีนะคะก็เลยแปลงเป็นเหยี่ยวแล้วก็บินลงไปจิกเอานางสุดท้ายนะคะซึ่งเดินอยู่ข้างหลังสุดเนี่ยนางที่5เนี่ยขึ้นมาแล้วก็ฆ่ากลางเมฆเลยนะคะฆ่ากลางท้องฟ้าเลยก็คือตายบนฟ้านั่นแหละนะคะแล้วก็แปลงเป็นนางคนนั้น แปลงเป็นผู้หญิงคนนั้นลงมาแล้วก็เดินตามทำทีเป็นเดินตามเขาไปพอไปถึงตรงที่กุมภกรรณทดน้ำมันก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นน้ำวนนะคะพอเขาวางพานดอกไม้เสร็จเนี่ยก็เห็นว่าเป็นน้ำวนวนวนหนุมานก็เลยกลับคืนร่างเดิมนะคะเหล่านางกำนันตกใจมากก็เลยรีบวิ่งหนีหนุมานเนี่ยก็เลย มุดลงไปนะคะตรงที่น้ำวนแล้วก็พบว่ากุมภกรรณกำลังนอนทดน้ำอยู่นะคะนอนกั้นน้ำให้น้ำไหลไปอยู่ ก็เลยเข้าไปแทงนะคะแทงกุมภกรรณแล้วก็ต่อสู้กันไปเรื่อยๆแต่ดูเหมือนว่าหนุมานเนี่ยจะได้เปรียบเพราะว่าเป็นฤทธิ์เยอะกว่านะคะกุมภกรรณก็เกรงว่าตัวเองเนี่ยจะมาตายตรงนี้มันไม่ได้หรอกมันเสียชาติเกิดฉันมากเลยเสียศักดิ์ศรีฉันที่สุดก็เลย หายเข้ากลีบเมฆไปนะคะทำทีเป็นหายเข้ากลีบเมฆแล้วกลับมาที่กรุงลงกานะคะแล้วในวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ตั้งใจมากเลยที่จะฆ่าพวกมนุษย์พวกนั้นให้ได้ที่บังอาจมาจัดการพิธีโทษน้ำของฉันนะคะ
เช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ กุมภกรรณก็ไปออกรบอีกครั้ง แต่ว่าตอนนี้มันดันมีลางขึ้นมาก็คือมีกากับแร้งเนี่ยบินมาแถวกองทัพของกุมภกรรณนะคะ บินมาเกาะที่ธงบ้าง และที่สำคัญก็คือใบหน้าของราชสีห์ที่ลากรถศึกเนี่ยก็กลับเศร้าสลดเหมือนใบหน้าลาเลย และเสียงโห่ร้องเนี่ยก็กลายเหมือนเป็นเสียงร้องไห้นะคะ กุมภกรรณก็เลยได้แต่แข็งใจแล้วก็เคลื่อนทัพเข้าไปประจันหน้าจนเจอกับพระรามนะคะ ซึ่งยืนผงาดอยู่บนรถศึกของตนนะคะ และทีนี้เขาก็เข้าต่อสู้กันนะคะ โดยมียักษ์นนทการนะคะ เป็นขุนศึกของฝ่ายยักษ์ และหนุมานเนี่ยก็เข้าไปต่อสู้กับยักษ์นนทการนะคะ สุดท้ายแล้วยักษ์นนทการเนี่ยก็โดนหนุมานเนี่ยแทงตายนะคะ และทีนี้หนุมานเนี่ยก็โยนซากของยักษ์นนทการนั้นอะไปไว้ที่หน้ารถศึกของกุมภกรรณนะคะ แล้วก็เยอะๆว่าอีกสักหน่อยเดี๋ยวก็ตายด้วยศรพระรามแบบแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะกุมภกรรณเนี่ยเข้าไปต่อสู้กับพระรามนะคะ แผลงศรเป็นไฟ พระรามก็แผลงศรกลายเป็นฝนมาดับหมดนะคะ และทีนี้ก็ยังเข้าไปพุ่งนะคะ พุ่งฆ่าหมู่ยักษ์ตายเกลื่อนกลาดไปเลยนะคะ ทีนี้นะคะกุมภกรรณก็เลยแผลงศรมาอีกครั้ง แต่พระรามเนี่ยก็แผลงศรไปนะคะ แล้วก็ไปทำลายศรนั้น แล้วก็ไปทำลายรถศึกของกุมภกรรณนะคะ กุมภกรรณก็เลยวิ่งมานะคะ จะเข้าต่อสู้กับพระลักษณ์กับพระรามนะคะ แต่ว่าโดนพระลักษณ์เนี่ยฟาดด้วยคันศรนะคะ แล้วพระรามเนี่ยก็ซ้ำอีกครั้งนะคะ ทำให้กุมภกรรณเนี่ยล้มลงไปนอนอยู่ที่พื้นนะคะ ทันใดนั้นเองพระรามเนี่ยก็แผลงศรพรหมาสนะคะ ซึ่งเป็นศรที่มีฤทธิ์มากนะคะ เข้าไปโดนปักอกของกุมภกรรณทำให้กุมภกรรณเนี่ยเกลือกกลิ้งแล้วก็ดิ้นก่อนจะสิ้นใจตายนะคะ ก็เห็นเป็นรูปนิมิตเป็นพระนารายณ์นะคะ ที่มีสี่กรนะคะสี่มือ ก็เลยไหว้ขอขมานะคะ แล้วก็บอกพิเภกว่าให้จงรักภักดีต่อพระรามเพื่อจะได้ เป็นที่พึ่งพาอาศัยของวงตระกูล จากนั้นก็สิ้นใจตายนะคะ ผ้าสีดำก็ค่อยๆเคลื่อนปิดร่างของยักษ์กุมภกรรณจบศึกกุมภกรรณค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ EP ที่ 20 ศึกกุมภกรรณของเรานั่นเองนะคะ เย่ผ่านมาได้เกือบครึ่งเรื่องแล้วละมั้งเนาะนะคะเราก็ผ่านกันมาได้เกือบครึ่งเรื่องแล้วนะคะ ก็ยังไงจะเป็นยังไงต่อไปใน EP ที่ 21 นะคะ ก็รอติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่อยากพลาด EP ที่ 21 อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย